สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง ITZY นะครับในตอนนี้นั้น ITZY ได้มีการปล่อยตัว concept film ตัวที่ 1 ออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันแล้วสำหรับการคัมแบ็กอัลบั้มใหม่นะครับ Checkmate นั่นเองสำหรับ Checkmate นะครับก็เป็นมินิอัลบั้มที่ 5 ของสาวๆ ITZY แล้ว ในตอนนี้นะครับก็ได้มีการปล่อยตัวอัลบั้ม release ออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกัน และก็ได้คาดเดากันนะครับสำหรับคอนเซปต์ของการคัมแบ็กในอัลบั้ม Checkmate นี้ ซึ่งตัวคอนเซปต์ฟิล์มตัวแรกนี้นะครับก็มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าวินาทีนะครับไม่ได้มีการ spoil เพลงอะไรไว้มากเลย แล้วก็เป็นการเปิดเผยนะครับลุคของสาวๆ ITZY ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นลุคแรกนะครับจากอัลบั้มนี้ แล้วก็คาดว่าจะมีอีกหลายๆลุคเลย ปล่อยตามมาทีหลังนี้นะครับ หลังจากที่ในก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการปล่อยออกมาแล้วสำหรับปฏิทินหรือว่า schedule นะครับตารางการลงรูปลงคอนเซปต์ต่างๆสำหรับอัลบั้ม Checkmate นี้ ตอนนี้ก็เป็นการปล่อยคอนเซปต์ฟิล์มตัวแรกออกมาให้แฟนๆนั้นได้ดูกัน ซึ่งตัวคอนเซปต์ฟิล์มตัวนี้นะครับก็จะได้เห็นสาวๆ ITZY ทั้ง 5 คนนั้นอยู่ในห้องสีขาวสะอาดนะครับเป็นห้องสีขาวสะอาดที่มีความสว่างมากๆเลย และสาวๆเนี่ยก็นั่งเล่นหมากรุกกันนะครับเป็นการเล่นหมากรุกอยู่บนกระดานแก้วใสๆแล้วก็แต่งตัวกันด้วยคอนเซปต์ costume ที่สวยมากๆเหมือนองค์หญิงกำลังเล่นหมากรุกกันอยู่เลย เป็นธีมขาวดำนะครับแต่ละชุดของแต่ละคนนั้นเนี่ยก็เข้ากันได้ดีมากๆเลยกับสมาชิกนะครับเป็นชุดที่หรูหราแต่ก็ยังคงคอนเซปต์ของความเซ็กซี่ปนกับความเท่อยู่ตามสไตล์ของ ITZY สาวๆทั้ง 5 คนนั้นดูมีความมั่นใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าการเล่นหมากรุกในครั้งนี้ทุกคนคิดว่าตัวเองนั้นเนี่ยจะต้องเป็นผู้คุมเกม แล้วก็จะคว้าชัยชนะมาได้อย่างแน่นอนลุคแล้วก็ costume stylist ต่างๆเนี่ยแฟนๆชื่นชมกันอย่างมากมายเลย ว่าการคัมแบ็กครั้งนี้สาวๆแต่ละคนสวยขึ้นมากๆ การแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้นั้นเนี่ยเหมาะสมมากๆกับ ITZY นะครับเรียกได้ว่าสวยจนแฟนๆหลายๆคนเนี่ยแซวกันเลยนะครับว่าถ้าหากทั้ง 5 คนนั้นเป็นผู้แข่งขันเกมหมากรุกก็จะเป็นผู้แข่งขันที่สวยมากๆ จนคู่ต่อสู้เนี่ยแทบจะไม่ได้สนใจการแข่งขันและหันมาโฟกัสที่ความสวยของสาวๆ ITZY ทั้ง 5 คนแทน แต่นี่เป็นเพียงแค่คอนเซปต์แรกเท่านั้นนะครับที่แฟนๆนั้นจะได้ดูกัน หลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าคอนเซปต์ต่อๆไปที่เป็นคอนเซปต์ฟิล์มรวมไปถึงคอนเซปต์ photo เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างสาวๆจะมีการเปลี่ยนลุคใหม่หรือเปล่านะครับแล้วก็จะมาในคอนเซปต์แบบไหนจะเปลี่ยนคอนเซปต์ให้น่าสนใจขึ้นกว่าเดิม หรือว่าจะมีอะไรบอกใบ้เราเนี่ยในคอนเซปต์แต่ละอย่างก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็มารอติดตามไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้นะครับนอกจากตัวคอนเซปต์ฟิล์มเซตแรกแล้วเนี่ย ITZY ก็ยังได้มีการปล่อยรายละเอียดของอัลบั้มออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันแล้วด้วยเช่นกัน ซึ่งอัลบั้มในครั้งนี้นะครับก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนั่นก็คือ ITZY Checkmate อัลบั้ม Standard แล้วก็ ITZY Checkmate Limited Edition อัลบั้มนะครับสำหรับอัลบั้ม Standard Version เนี่ยก็จะมีด้วยกัน 5 ปกนะครับก็น่าจะเป็น 5 สมาชิกปกเดี่ยวของแต่ละคนนั่นเอง แต่ว่าสำหรับ Limited Edition นั้นนะครับก็จะมี 1 ปก ซึ่งในแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีการ์ดสุ่มมีอะไรเนี่ยให้แฟนๆได้ลุ้นกัน แล้วก็น่าติดตามกันมากๆเลยแต่ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าตัว Limited Edition นั้นกำลัง หมดนะครับกำลังโซเอาอยู่ในตอนนี้สำหรับคนที่อยากจะสั่ง pre-order เนี่ยก็ต้องรีบกันหน่อยนะครับถ้าหากว่าทางทีมที่ดูแล ITZY เนี่ยได้มีการเพิ่มอัลบั้มเข้าไปแล้วก็ต้องรีบกดสั่งจองรีบกดสั่งซื้อ pre-order ไว้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ ITZY เนี่ยหลังจากที่ได้ดูตัว concept film เซตแรกแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างชื่นชอบกันไหมแล้วก็คิดว่าการคัมแบ็คครั้งนี้ของ ITZY จะเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับรวมไปถึงอัลบั้มของ ITZY เนี่ยใครที่สั่ง pre-order กันไปแล้วกดทันตัว limited กันหรือเปล่าหรือว่าสั่ง pre-order อัลบั้มเวอร์ชันไหนกันไปบ้างก็มาคอมเมนต์บอกเล่ากันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับการคัมแบ็คครั้งนี้ของสาวๆ ITZY กันด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้เข้ามาฟังแล้วก็เข้ามาเมาส์มอยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ